บทที่5เอวัมเมสุตังเอกังสมาย,ยังพระควาสักเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคณนะสัตทิงปัจ,จมัเตหิพิกุสเตหิสัเพเพหวะอารหันเหติทัสสะหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปัตติตาโหติภะคาวันตังทัศนายะพิกุสังขจะ อะทะโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานาังเทวานาังเอตะทะโขอายังโขภะคะวาสักเกส,กเกสุวิหระรติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมะหะตาภิขุสังเคนะสิทธิงปัจจะัมะเตหิพิขุสาเตหิสัเพเพหวะอะระหันเตหิทะ สหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยพุยเยนะสันนิปตะตาสันนิปตะตาโหติพระขาวันตังทัดสานายะพิขุสังคจายันนุยะมะยัมปิเยนะพะควาเตนุปะสังกะมิเม,มยามะอุป,ปสังกะมิตวาพระขาวโตสันติเกปัด เจกะคาถาพาเสือยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยะถาปิมานะภาลาวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปะสาเยะปะสาลิตังวาพาหังมัดสัมมิตเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตาาหิตาพระวะโตปุระโตปาตุระหังสุอะฐาโขตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทวตาเอกะมันตังอัฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวะโตสันตินเกอีมังคาถังอภา,าสิมะหาสมโยปะนะวะนะปะหาวะนะสงเทวกายาะ มาคตาอาคาตามหิมังธร,รมะสามายังทักขิตาเยวะอัปราชิตะสังคันติอะทโคอัปราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตัตตะตัตตะพิกโวสะมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระถีวะเนตานิคะหีตวาอินทะริยานิลักขันติ ปันทิตาติอัทขอัป,ปาราเทวตาพระคาวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาประรีคังอินทะขีลังโหจัดหโอหัดจะมะเนชาเตจารันติสุทธาวิมาราจักขูมาตาสุทันตาสุาาสุานาคิตาอัทขอัป,ปารา เทวตาพระคาวาโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทังสารนังคตาเสนาเตคับมิดสันติอปายะภูมิงปะหะปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปูเลสันตีติอัทโขพระควาพิกขูอามันเตสีอาเยปุยเยนะพิกขเวทาศส,สุโลก,กทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสายะพิกุสังฆาจเยปิเตพิกเวอเหสุงอตีตะมัทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปภพระวันตังเตสัมปิภพระวันตานางเอตะปะระมะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยะ ถาปิไมหังเอตระหิตเยปิเตภิกขเววะพระวิตสันติอนาคตามานางอารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภขวันตานางเตเอหะประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวะพระวิตสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิตอาจิกขิตสามิภิกขเวเทวกายานังมานานิกิต ตะยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังมานา,นามานิตังสุนาธะสาธุกังมะนะสิกะโรธะภาศิตสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภคะวะโตปัจจัดโสสูงภคะวาเอตะทะวโวจะสิโลกะ มะนุกัสสามิยัตถภูมมาตาถาสิตาเยสิตาคิลิคพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมะณสาสุธาวิปสัสน,นะมะลาวิลาพินโยสัจจะเส สัจเตสเตยตวาวเนีกาปิละวัฏทเวตะตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาเสนระเตเทว,วกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวโวเตจะอากับอาตับปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสานังเตสัมปาตุระหุยานังอะมะนุสานังทัสสนัง อปเปเกสตัตมัทขขุงสหัสสังสหัสสังอัฐสัตตริงสะตังเอเกสหังสานาังอมะมะนุสาณมัทถสุงอปเปเกนันตัตมัทขขุงทิสาสภาพุพดาอาหุงตันจะสับพังอภิญญายะวะวักขิตวา นาจักคุม,มาอโตตะโอต,ตโตอามันตะิสัทธาสาวเกศาสาเนรเตเทวากายาอาภพิกันตาเตวิชานาทะพิกโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวะยักขาภูมมากาปิละวัตฐวา อิทิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยะสัตสิโนตโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสะมิติงวะนังชะสะหัสสาเหวะมะตายขานานัตะว,วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะยะสัตชิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสะมิตังวะนังสาตาริคาติหัสสาติสัต ติสหัตสายขานานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยาสัตสีโนโมทามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิตังวนางอิเจเตโสรสะสหัตสายขานานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยาสัตสีโนโมทามนาอภิกามุงพิกขูนางสะ มิติงวนังเวสามิตาปัจจะสะตายักขานานันตะวันนิโกอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยาสัตสิโนโ,โมทมานาอภิกามุงพิกขูนังสะมะติงวนังกุมพิโรราชะาะหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพินโยนังสะตตะสะหัดสังยักขานังปะริ ะยรุปาสติภูมิพิโรราชาคะหิโกโสปาคะสะมะติงวะนังปุลิมันจะทิสังราชาอธาัธรัตโถปัสาสติคันทพ,พานังอธิปติมหาราชายัสสัสีโสปุตตาปิสัตตะตัดสะพระหวอินทนามามหหตพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโต ยะสัตสิโนโมโทมานาอาภิกามุงพิขูนางสะมิติงวะนางทักขินัจจะทิสังราชาว,ว,วิลุนโลตับปะสาสติกุมพันธานังอาธิปฏิมหาราชายะสัตสิโสปุตตาปิสตัตสะพระหโวอินทมานามหัตพลาอิทธิมันโชชุติมัน,มนโต วันนะมันโตยะสัสตสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสะมิติงวะนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปฏิมหาราชายะสัตส,สีโสปุตตาปิตัสสะพระหโวอินทะมานาณนะหับพลาอิติมันโตชุติมันโตวันณวันโตยสัตส,สิโนโมทมานา อภิกามุงพี่ขูนังสมิติงวนังอุตรันจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายะเสียาสัตสิโสปุตตาปิตัดสระหาโวอินทมานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสัตสิโนโมทะมานาอภิกามุงพี่ขูนังสะมิติงวนังปุริมะทิสัง ทตะรัโถทักขีเนนะวิลุหโกปัชฉิเมณวิถูวิรูปัขโขกุเวโรอุตตะรังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัพทัตละมานาอัตทังสุวะเนกาปิละวัทเวเตสังม,มายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเกนทุเวเกนเว เนทุวิลูจะวิทุโตสะหะจันทนโนกามมศีโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนานโนโอปะมันตมันโยจะเทวะสูโตจะมาตะลิจิตตะเสนโนจะคันทะโพนโลนาโราชาชะโนสะโพอาคูปัจจะสิโกโจะเว ติมพะรูสุลิจวัชชาสะเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหรา,าชุพิมูทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสะมิติงวนงะนางอถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัดชะกากรมพะลัตตะราอาคูปายาคาสหายาติพิ ยามุนาทะตะรัตถาจะอาคูนาคายัตสัจจิโนโเอราวันโนมหานาโคสัปปาคะสะมิติงวะนังเยนาคาเยนาคาราเชสะหะสาหะรันติทิภาธิชาปักขิสุวิทจักขูเวหายาสาเตวะนมัชชะปตตาจิตตาสุปันนาอิเตเตสะ นามังอภิยันตระ,ตะทานาขราชาณมาสิสุปันณโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะยันตานาคาสุปันนาสาระมะสรณม,มะกังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตเถนะสะมัมตุทธังอสุราสิตาภาระโตภาตะโร วาสวัสเตเตเอิทิมันโตยะสัตสีโนโกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสาเวปะจิติสุจิติจะปะหาราโทนะมุจีสหสัตตจจะพระพระลิปุต,ตานังสัพเพเวโลจะนะมะกาสันในหิตตะวาพระลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาขมุงสัมสะม,สะสะมโยธานิพัททันเตภิก <c oughs> ขูนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาขมุงว,วะวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสทายัสสาสหเมตาการุณากายกาอาคูเทวายะสันติสิโน ทะเสเตทะสะทากายาสัะเพนานันตะวิวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันณะวันโตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนังสะมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสะหาลีจะอาสมาจะวุทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุลักขิตานักขานิปุลักขิตาอาคูมันทะพราหากาวาสูนางวาสาวโวเศษโถสักโกปาคาปุรินทโตทะเสเตทะสาธากายาสาเพนานตะว,วัน,นิโน อิทธิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยาสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสามิตังวนังอถาคูสหภูเทวาชะละมัขิสิขาริวะอลิธากะจะโรชาจะอุม,มาปุภานิภาสิโนวรุณาสหธรรมมาจะอัจจุตาจะอเนชากา สูเลยะส ah ah e ุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโกทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสัจิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนังสะนิติงวานัง สัมมานามหาสัมานามานุสามานุสุตมาทิขิดทอคออิทอขิดทาปะทูสิกาอาคูอาคูมนโนปะทูศิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจโลหิตวาสินโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะยาสินยะสัสสินโนเ,เทเสเตทะ ท,ะะทาศกายาสเพมาณตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสัตสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสะมิติงวะนังสุก,กากลุมหาอารุณาอาคูเวเคนะสาสหาโอทาตะไคยะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสะทามตาเอ หาระคะชามิสกายะจะสัจสิโนทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิ่าาภวิสวตสติทะเสเตทะสะสะทากายาสัเพนะนานะตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาะวันโตยะสัสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสะมิติงวะนังเขมิยตุสิตายามากัตถกาจะ ยะสัตสีโนสลมพิตะกาลามะสืเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะระหินะระติโนอาคูอาถาคูปะระนิมมิตาทะเสเต,เตทะสทากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตจิโนโมทมาณาอาภิกามุงพิกขูนัง สมิติงวะนังสัตเถเตเทว,วนิกายาสัพเพานานตะวันนิโนนามันณวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยจันเยสาธิสาสหะปะวุฒชาติมักขีลังโอคะติน,นะมะนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอาสิตาติตัง สุภะระหามาปะระมตตจะปุตตาอิทิอิทิมตสหะสะนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสะมิติงวะนังสหะสะภะระหะมะโลกานางมะหาภะระหมะมหาพิติทะติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสะมากาโย ο. ยาสัตสิโสทะเสทะ ทะเสถะอิสาราอาคูปัจเจวะกะสะวัตติโนเตจันจะมัชะโตอาคาหาลิโตปะลิวาลิปะลิวาลิโตเตจะสัพพะอภิกันเตสินเทเทสินเทเทเวสภะหะละมะเกมาละเสนอาอภิกามิปันสกันหัดสะมันที่ยังเอทะ กันหะทะพันทัพพันทฐะาลาเคนะพันธมัตถุโวสุมันตาปริวาเรนะมาโวมุนจิถะโกจินังอิติตัตทะมหาเสโนกันหะเสนังอะปะอเปสะยิปานินาตะละมาหันจะสรังกาตะวานาเพระวังยะถา าวุสโกเมโคลนยันโตสวิชุโกตทาโสปัจจุทาวัติสังกุทโทสอสะยังวเสตันจะสับพังอภิยายะภะวักขิตวานะจักคุมาตโตอามันติยสัทธาสาวเกสาเส,สานละเตมาละเสนาอภิกันตาตเตวิชานะ นาถาพิกาโวเตจะอาตับะมะกะลุงสุตวาพุทธะสาสนางวีรติลาเควีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลสัมโลม,มปิอินชะยุงสัพเพว,วิชิตะสังคามาพระยาตีตายะสัตสิโนโมทันติสาหภาูเตหิพักควาเตชะเนสุตาติ